ฮะ สวัสดีค่ะ ช่องแม่แก้วเกษตรมือใหม่จ้า วันนี้ทำความสะอาดสวนอีกนะคะเนาะ พาชมสวนยามเย็นจ้า วันนี้ทำความสะอาดกระเจียวอีกนะคะเนาะ มาชมบรรยากาศค่ะ พาเดินดูหม่อน ต้นหม่อนด้วยนะคะ ต้นกระเจียว เกี่ยวหญ้าให้วัว ยังทำไม่เสร็จหรอกค่ะ มันแล้งนานเนาะ มันตายหมดเลยค่ะ นี่ค่ะ ต้นหม่อนแม่แก้วค่ะ ทำไฮไลท์สัก 5 นาทีนะคะเพื่อนๆ สวัสดีทักทายยามเย็นนะคะ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ ให้แม่แก้วเกษตรมือใหม่ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ คุณยุพา คุณยุพาชาแนล สวัสดีค่ะ ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมาค่ะ บรรยากาศดีไหมคะ ขอบคุณนะคะ คุณยุพาชาแนล ทำความสะอาดสวนค่ะ พามาดูแปลงผักนะคะ ฝนตกเมื่อคืนนี้ค่ะ <laughs> มาดูมะเขือลูกใหญ่ใหญ่ ปลูกฟักทองหน้าแล้งไม่ได้กินเลยค่ะ แม่แก้วจะพาทำไอ้ค้างฟักกิ่งเนาะแม่แก้วทำไฮไลท์สัก5 นาทีก่อนนะคะ ฟักกิ่งแม่แก้ว กำลังดอกค่ะ ขอบคุณนะคะ มี ต้นไม้หลายอย่างเลยค่ะสวน1 ไร่ค่ะ สวน1 ไร่แม่แก้วก็เลยพา มาดูบรรยากาศยามเย็นนะคะ อันนี้เป็นค้างฟักกิ่งค่ะ ค้างฟักแม่แก้วเนาะนี่ ไม้มันหักค่ะ ไม้มันหักก็เลยแม่แก้วว่า เดี๋ยวได้สัก5 นาทีจะทำเป็นไฮไลท์ให้ดูนะคะเนี่ย กำลังดอก กำลังดอกเลยค่ะเนี่ย ที่สวนปลูกมะม่วงค่ะ มะม่วงเยอะ มะม่วงเป็นหลัก ก็ทำปุ๋ยหมักไว้ด้วยค่ะ นี่ฟักแม่แก้วกำลังงามเลย เอาประแจไหมคะ รับประแจไหมคะ ขอบคุณนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจค่ะ นี่ค่ะฟักแม่แก้วกำลังจะติดลูกแล้วค่ะ เดี๋ยวขอทำไฮไลท์สัก หน่อยก่อนนะคะเนาะ มันกำลังจะติดลูกค่ะเนี่ย แม่แก้วทำร้านไปแล้วมัน นี่ค่ะ ปลูกฟักหน้าแล้งค่ะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวทำไฮไลท์สักแป๊บหนึ่งนะคะ